สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรถตู้นะฮะตัวนี้เป็นรถตู้หัวจรวดนะครับ มาดูฮะวันนี้คันนี้ติดตั้ง Turbo Timer นะฮะจาก HKS นะครับ สามารถ บอกโวลต์ได้ด้วยนะฮะตัวนี้แล้วก็ปรับแสงสีไฟได้นะครับ เลือก เวลาได้นะครับ ว่าเราจะเอาเท่าไหร่นะครับ สามารถเลือกเป็นโหมดได้โหมด1นะครับโหมด2นะครับสำหรับการขับขี่หลายคนนะครับ สามารถเลือกได้ โอเคนะครับในเมื่อเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับทำการ wiring เราจะดึงกุญแจออกแล้วนะฮะ นี่ฮะดึงกุญแจออกแล้วครับ เราทำการนับถอยหลังนะครับ แต่เครื่องยนต์ยังไม่ดับนะครับ โอเคนะครับทำการเหมือนจริงนะฮะเปิดประตูครับล็อกรีโมทฮะ กดล็อกนะครับดูฝั่งโน้นนะฮะแดงๆนะครับ central lock ล็อกไหมนะครับกดล็อก central lock ล็อกแล้วนะครับ สังเกตว่ารถจะเปิดไม่ออกนะฮะ อันนี้นับถอยหลังนะครับจาก30วิ ลองยาวรถดับแล้วนะครับ เมื่อรถดับแล้วประตูต้องเปิดไม่ได้นะครับนี่ครับถูกต้องครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีความสนใจที่จะติดตั้งนะครับ Turbo Timer แบบนี้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะฮะโทรได้ที่เบอร์ 0819537181 นะครับ ตัวนี้มีฟังก์ชันในการใช้งานค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยนะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ เป็นดิจิตอลแล้วนะครับ โอเคครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ